คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงรถกระบะในฝันที่ผสมผสานความดุดัน ความล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง วันนี้ผมอยากพาทุกคนมาทำความรู้จักกับว่าที่ดาวรุ่งคันใหม่ ที่หลายคนพูดถึงกันทั่วโลกนี่คือ Nissan Black Pickup Truck รุ่นปี 2026 รถกระบะสไตล์ใหม่ที่ทำให้ชื่อ Nissan กลับมาเขย่าตลาดอีกครั้งหลายคนอาจสงสัยว่ามันพิเศษตรงไหนทำไมถึงเป็นคู่แข่งสำคัญที่ทำให้กระบะเจ้าตลาดอย่าง Toyota Hilux ต้องระวังหลังและทำไมสื่อยานยนต์หลายสำนักถึงบอกว่านี่คือหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามากที่สุดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เดี๋ยวผมจะพาคุณไปรู้จักกับทุกมุม ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดุดันภายในที่หรูหราสมรรถนะของเครื่องยนต์เทคโนโลยีที่ล้ำยุครวมไปถึงราคาที่เปิดตัวและยังเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดให้ฟังด้วย แต่ก่อนอื่นลองจินตนาการภาพนี้นะครับรถกระบะสีดำคันใหญ่เงาวับสายตาทุกคู่ในโชว์รูมจับจ้องไปที่มัน ไฟหน้าเลดส่องสว่างราวกับตาเหยี่ยวที่พร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้า กล้ามเนื้อของเส้นสายรอบคันถูกออกแบบมาเพื่อบอกทุกคนว่า นี่แหละคือพลังของอนาคต ฟังแล้วอยากเห็นใช่ไหมครับงั้นเรามาเจาะลึกไปพร้อมๆกันเลย ภายนอกของ Nissan Black Pickup Truck 2026 เรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่ที่ไม่เหมือนใคร กระจังหน้าแบบใหม่ที่เรียบแต่แฝงด้วยเส้นไฟเลดแนวนอน 3 ชั้นที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและล้ำสมัย ไฟท้ายก็เช่นกันมาในดีไซน์ที่เพรียวบางยาวไปตามตัวถังด้านหลัง คล้ายกับรถ SUV หรูหลายๆ รุ่น ซึ่งทำให้ภาพรวมของรถกระบะคันนี้ ไม่ได้ดูเป็นเพียงแค่รถใช้งานแต่ดูเป็นรถสำหรับคนที่รักความพรีเมียม และอยากได้ความภูมิฐานในการขับขี่ ขนาดตัวถังก็ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย แต่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป Nissan พยายาม balance ให้มันเป็นทั้งรถใช้งานและรถสำหรับครอบครัว ตัวล้ออัลลอยขนาดใหญ่กว่า 20 นิ้วลายใหม่ดูสปอร์ตและบึกบึนยิ่งขึ้นบวกกับการยกสูงที่ทำให้พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทาง offroad พูดถึงเครื่องยนต์ Nissan เตรียมวางขุมพลังใหม่ล่าสุดในรุ่นปี 2026 โดยมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.3 ลิตรที่ปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้น และยังมีตัวเลือกเป็นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมมากกว่า 250 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน 8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะสมรรถนะสูงแบบนี้ และที่สำคัญยังประหยัดน้ำมันกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ความนุ่มนวลในการขับบนถนนในเมือง แต่ก็ยังแข็งแรงพอสำหรับการบรรทุกหนักหรือการลุยทางวิบาก พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ถูกปรับเซตมาให้เบาในความเร็วต่ำ แต่มั่นคงในความเร็วสูงทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและควบคุมง่ายขึ้น เข้ามาดูภายในกันบ้างต้องบอกเลยว่า Nissan ยกมาตรฐานใหม่ให้รถกระบะรุ่นนี้จริงๆ ห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังแท้สีดำตัดด้วยด้ายแดง ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังหรูหรา เบาะนั่งคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อน รวมถึงระบบระบายอากาศที่ช่วยให้ขับทางไกลได้สบายกว่าเดิม เบาะหลังถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น พื้นที่ขาเยอะกว่าเดิมทำให้ผู้โดยสารตอนหลังไม่อึดอัดเหมือนกระบะทั่วไป แดชบอร์ดมาในสไตล์มินิมอลแต่นำสมัย มีหน้าจอทัชสกรีนขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง AI ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เช่นเปิดแอร์ เปิดเพลง หรือแม้แต่บอกเส้นทางข้างหน้าคนขับมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12 นิ้วที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วแรงบิดอัตราสิ้นเปลือง และแผนที่นำทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็ม Nissan ใส่ระบบ ProPilot Assist ที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า และแม้แต่ช่วยเบรกอัตโนมัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน กล้องรอบคัน 360 องศา มีความละเอียดสูงทำให้การถอยจอดง่ายยกว่าที่เคยระบบตรวจจับคนเดินถนนสัตว์หรือแม้กระทั่งจักรยานก็ถูกรวมเข้ามาด้วย พูดถึงราคากันบ้างคาดว่า Nissan Black Pickup Truck 2026 จะเปิดตัวในตลาดโลกด้วยราคาประมาณ 1.2 ถึง 1.4 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่แข่งขันกับ Toyota Hilux Revo GR Sport และ Ford Ranger Raptor ได้สบาย ถ้าเทียบกับคู่แข่งจุดเด่นของ Nissan คือดีไซน์ที่ทันสมัยและความหรูหราของภายใน ซึ่งดูเหนือกว่าคู่แข่งบางรุ่น สมรรถนะเครื่องยนต์ก็ไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะเวอร์ชันไฮบริดที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด ส่วนระบบความปลอดภัยก็ถือว่าอยู่ในระดับท็อปคลาสของกลุ่มกระบะปิกอัพยุคใหม่ สรุปแล้ว Nissan Black Pickup Truck 2026 เป็นรถที่ไม่ได้ทำมาเพื่อใช้งานเพียงอย่างเดียว แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความพรีเมียม ความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยในรถกระบะคันเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ทำให้ Nissan กลับมามีบทบาทอย่างจริงจังในตลาดรถกระบะทั่วโลก และนี่คือทั้งหมดที่ผมอยากเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ Nissan Black Pickup Truck 2026 คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ารถกระบะคันนี้จะสามารถเบียดเจ้าตลาดเดิมอย่าง Hilux หรือ Ranger ได้หรือไม่คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไร้ดีเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวใหม่ๆของวงการยานยนต์นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจมองข้าม แต่นับว่าเป็นเสน่ห์ของ Nissan Black Pickup Truck 2026 คันนี้ก็คือความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ถูกซ่อนอยู่รอบคันเช่นระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้มากกว่า 60 เฉดเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ของผู้ขับ ช่องเก็บของที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วที่ชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน หรือแม้แต่พอร์ต USB-C ที่มีมาให้ครบทุกที่นั่งรวมไปถึงการเก็บเสียงที่เงียบเป็นพิเศษ เพราะ Nissan ใช้วัสดุซับเสียงใหม่ที่เคยใช้ในรถซีดานหรูทำให้เวลาขับบนความเร็วสูงยังสามารถพูดคุยหรือฟังเพลงได้อย่างคมชัด ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า Nissan ไม่ได้มองรถกระบะเป็นเพียงแค่ยานพาหนะสำหรับงานหนักเท่านั้น แต่ยังต้องการให้มันเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกการเดินทาง ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงความสะดวกสบายและความหรูหราที่หลายคนคาดไม่ถึงสำหรับรถกระบะ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ Nissan Black Pickup Truck 2026 กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองมากที่สุดในอนาคตอันใกล้